เมื่อช่วงโควิดมันเป็นจุดเริ่มต้นของการโร้ดทริปของเราอะตัดสินใจซื้อรถใหม่เลยอยากใช้ชีวิตกับลูกในช่วงที่เขายังติดเราอยู่
ทีนี้เนี่ยอยากให้หมูแชร์เรื่องส่วนตัวบ้างอยากจะหงายเรื่องไหนขึ้นมา
ได้ ชีวิตส่วนตัวก็รู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตกับลูกในช่วงที่เขายังติดเราอยู่
อืม
เช่นเขานอนกับเราเขาไปเที่ยวกับเราอะไรเงี้ยเมื่อช่วงโควิดมันเป็นจุดเริ่มต้นของการโร้ดทริปของเราอะเพราะว่ามันถูกล็อกดาวน์
เออเนี่ยว่าจะถามอยู่เหมือนกันเพราะว่าเวลาดูใน Facebook เนี่ยมีไปเที่ยวต่างจังหวัดทุกอาทิตย์
มันเริ่มจากพอมันโดนล็อกดาวน์ปั๊บมันมีเคอร์ฟิวห้ามกลับหลัง3 ทุ่มภรรยาก็บอกว่าพี่หมูพาลูกออกไปเจออะไรข้างนอกหน่อยดิแบบเบื่ออยู่แต่ในบ้านแบบ
ครับ อืม หดหู่ไปหน่อย
มาหดหู่ไปหน่อยที่แรกที่เราไปคือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ขับรถไปแบบบ่ายๆบ่ายสองเราไปถึงเขื่อนป่าสักสัก5
อืม
โมง6 โมง
ครับ
มันก็ไม่ได้ไกลมากแล้วก็นั่งกินข้าวกันปิกนิกเตรียมของเตรียมเบอร์เกอร์เตรียมอะไรไปรู้สึกว่า
อืม
feel นี่แม่งคือแม่งโคตร spark เลยอะพอหลังโควิดคราวนี้ค้างได้ใช่ไหม
ครับอืม
คราวนี้ก็ plan ว่าไปจังหวัดที่เราไม่เคยไปกันดีกว่า
ที่ผมตามดูคือก็สรรหาว่าจะไปพักที่ไหนด้วยอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ถูกต้องถูกต้องคือภรรยาบอกว่าไปไหนก็ได้พี่หมูขอนอนสบายเราเป็น road trip นะเราไม่ได้ camping
อ่าเข้าใจ
คือไม่งั้นกูต้องซื้อ prop อีกประมาณหลายแสนอยู่อะ
ใช่ใช่
<laughs> โอเคงั้นกูไม่ซื้อเพราะถ้าเต็นท์มากูมีฟูกกูมีโต๊ะกูมีที่อะไรแม่งพ็อปอีกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ ตัดสินใจซื้อรถใหม่เลยซื้อ Land Rover
เออ
Defender เลยเมื่อปลายปี
เพื่อใช้การนี้โดยเฉพาะ
เรารู้สึกว่าเราต้องการ experience ใหม่ๆในที่ที่แบบบางที่อะรถผมเข้าไม่ได้
ครับ อ่า
มันเริ่มเป็นแบบทางแบบเป็นแบบเป็นโคลนไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยไปถึงก็ได้แค่อยู่ตรงเนี้ย
เทอเรนมันไม่ ครับ อืม
เลยตัดสินใจซื้อแล้วเรารู้สึกว่ามันก็ drive เราจากข้างในอะ
ครับ
แล้วครอบครัวก็ happy อะไรเงี้ย
อืม
สนุก
อืม
เราก็สนุกด้วยอะไรเงี้ย
อย่างที่เมื่อกี้หมูบอกอะจุดตัดมันอยู่ตรงที่ว่าอยากจะใช้เวลาในช่วงนี้ที่ลูกอะเขายังโฟกัสอยู่กับเรา
ใช่ ใช่แล้วเรายังมีแรงในการขับรถ